ข้อควรที่เราควรจะระวังในการเลือกใบก้ามปูนั้นนะคะเพื่อนๆ เราต้องเลือก สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆมาเลือกวัสดุคลุมหน้าดินให้กับบอนสีนะคะ ซึ่ง ช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วเนาะเราจะมาเลือกวัสดุคลุมหน้าดินให้กับบอนสีของเรากันนะคะ ซึ่งวัสดุที่มิ้นใช้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ ที่จะใช้คลุมหน้าดินให้กับต้นบอนสีของเรานะคะ โดยประโยชน์ของใบก้ามปูนั้นเขาก็จะมีธาตุสารอาหาร มี ธาตุไนโตรเจนสูงนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้ลำต้นของเขาแข็งแรงนะคะ มีใบที่สวยงาม ใบใหญ่สวยงามนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราก็ต้องมีข้อควรที่เราควรจะระวังในการเลือกใบก้ามปูนั้นนะคะเพื่อนๆ เราต้องเลือกใบก้ามปูที่แห้งนะคะ ถ้าเป็นใบก้ามปูที่ดิบอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้เขาเกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะ นี่นะคะ นี่คือเชื้อราที่เกิดจากใบก้ามปูไม่แห้งนะคะ จะทำให้เขาเกิดเชื้อราได้ง่ายนะคะ ผลที่ตามมานะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้ต้นบอนสีของเรานั้นชะงักการเจริญเติบโตนะคะลำต้นแคะแกนใบไม่สวยนะคะ จากที่เราจะบำรุงเขาให้เขาสวยงาม ก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นตายได้นะคะ วัสดุต่อมานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับนะคะ ในตัวกาบมะพร้าวนั้นเขาก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินในต้นบอนสีของเราเนาะ ในกาบมะพร้าวนั้นเขาก็จะมีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะคะเพื่อนๆ ข้อควรที่เราควรจะระวังนะคะ ในการเลือกใช้กาบมะพร้าวนั้น เราจะต้องเลือกใช้กาบมะพร้าวที่เป็นกาบมะพร้าวแห้งนะคะ แล้วก็นำก่อนที่เราจะใช้นะคะ เราต้องนำกาบมะพร้าวนั้นไปแช่น้ำไปทำความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะชำระล้างสารแทนนินที่อยู่ในตัวกาบมะพร้าวออกก่อน เพราะว่า สารแทนนินเขาจะเป็นสารที่เป็นอันตรายต่อบอนสีของเรานะคะ ในสารแทนนินนั้นนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเป็นอันตรายต่อต้นไม้ต่อบอนสีของเรานะคะ ที่จะทำให้บอนสีชะงักการเจริญเติบโตลำต้นแคะแกนโตช้านะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขารุนแรงร้ายแรงไปมากกว่านั้น ก็จะทำให้หัวของบอนสีของเราเน่าได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็ได้มาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการเลือกวัสดุคลุมหน้าดินนะคะ ในช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เลี้ยงบอนสีอาจจะเลี้ยงไม่เยอะเลี้ยงแค่กระถาง2กระถางเพื่อที่จะประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามก็สามารถนำวิธีนี้นะคะไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆเราก็ควร เลือกเนาะเราก็เลือกวัสดุคลุมหน้าดินให้ดีๆนะคะเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะทำให้บอนสีของเรานั้นสวยงามในช่วงหน้าร้อนได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ